กลับมาลาอีกแน่เป็นหยัง
มีนตราอินทิรา ถือเป็นนักร้องลูกทุ่งสาวเสียงดีแห่งค่ายแกรมมี่โกลด์อีกคน ที่กำลังเป็นที่จับตามอง เพราะด้วยน้ำเสียงที่สะอาด ฟังสบาย ได้อารมณ์ และด้วยหน้าตาที่สวยแบบธรรมชาติ ก็เลยทำให้มีแฟนคลับขาประจำไม่น้อย ล่าสุด มีนตราอินทิรา ก็ได้ปล่อยเพลงใหม่อย่างเพลงผู้ลังคน มาเอาใจแฟนๆกันแล้ว พร้อมกันนั้นยังได้ปล่อยภาพขณะเที่ยวเกาะช้างกับเพื่อนๆ มาฝากแฟนๆด้วย ซึ่งภาพที่ว่าบอกได้เลยว่าเป็นภาพที่ใครได้ชม ก็ต้องร้องอื้อหือในความเซ็กซี่ของมีนตรา ภายใต้ชุดว่ายน้ำที่เธอสวมใส่เลยแหละครับ เซ็กซี่แบบนี้ก็เลยมีพี่ๆเพื่อนๆในวงการ เรียงแถวคอมเมนต์ ไม่ว่าจะเป็นตูมตามยุทธนา โอ๊ตปราโมทย์ หรือแม้กระทั่งเน็คนฤพลล่ะครับ วันนี้ลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม News ประมวลภาพบางส่วนมาฝากแฟนๆให้ได้ชมกัน ชมแล้วอย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจกับมีนตราอินทิราด้วยนะครับ ลูกทุ่ง เอฟ เอ็ม News รายงานครับ
กลับมาลาอีกแน่เป็นหยัง